อา
เพลงมันดัง
เออ <chuckles> เขินแทนเนาะ <chuckles>
ครับ
หลังจากพี่โบลงรูปไปอย่างงี้ก็บอกพี่แซวบอกเอาบ้างเห็นว่าตัวนี้ซุ่มเลยซุ่มแบบว่าฟิตหุ่นเลยพี่อเล็ก
อ๋อใช่อันนี้
ค่ะ
ก็จริงๆก็ ถามว่าอยากไหมไม่ได้อยากฟิตครับผมแต่ว่ามันมีงานที่เราต้องใช้ร่างกายที่มันสวยงามนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
คนที่กินเก่งแบบเรามันก็ต้อง ต้องเอาจริงบ้าง
ค่ะเห็นบอกว่ามีเมนว่าเดี๋ยวเอาบ้างแบบว่าเตรียมละเตรียมแบบว่าโชว์ซิกแพค เลยเต็มที่
ก็ ไม่บอกไม่รับปากแล้วกันครับว่าจะได้เห็นกันตอนไหนแต่ว่าก็
<chuckles> ค่ะ
เราต้องทำมาต้องทำมันเดี๋ยวมันก็คงมาแหละ
เออ
รอดู
อืมเพราะทางพี่โบเองก็บอกว่าอยากเห็นแบบว่า ก็หุ่นดีไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องหุ่นดีอย่างเดียวมันก็เป็นเรื่องของสุขภาพด้วยฮะที่
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเราเอาหุ่นดีมันก็คือมันก็ดีมาจากข้างในเนาะการออกกำลังกายการคุมอาหารอะไรเงี้ย
พี่เล็กอาทิตย์หนึ่งนี้คือพี่ออกกำลังกายกี่วันก็คือว่า5 วันเต็มไหมคะ
ช่วงนี้ทุกวันเลยคืออาจจะไม่ได้แบบไปฟิตเนสทุกวันแต่ว่า
โอ้ ค่ะ
อย่างน้อยแบบ ไอ้สมมติอย่างเมื่อวานมีงานตอน10 โมงเช้าเนี่ยเราก็ตื่นมาตั้งแต่8
อืม
โมงมาเล่นของเราเองแบบง่ายๆสักแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้
อู้ ค่ะ ก็2 ชั่วโมงอย่างเงี้ย อา แล้วก็ไปทำงาน
อะไรเงี้ยฮะมันก็แบบ ใช่แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดแบบไปออกกำลังกายจริงจังไปฟิตเนสไปเล่นบาสไปเตะบอลอะไรเงี้ยก็น่าจะอาทิตย์ละแบบ3-4
ค่ะ
วัน
อื
ก็เยอะฮะช่วงนี้ทุ่มเวลาให้การออกกำลังกาย
ม อืมทีนี้ก็ยังบอกว่ามีข่าวเนาะมีมือดีเอารูปพี่โบลงอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตั้งแคปชันนั่นนู่นนี่ว่าเออท้องเหรออย่างเงี้ย
ใช่
ทางพี่เล็กเองแบบให้กำลังใจอย่างพี่โบยังไงแบบยังไงบ้าง
<coughs> คือน้องคือจริงๆอะไรหรอก คือน้องรู้แหละว่าเพราะ ที่ลงรูป ไม่ใช่เรื่องสำหรับเล็กอ่ะมันก็คือเรื่องที่เล็กรู้สึกว่า มันก็เป็นเรื่องของ มารยาทในการทักกันเดี๋ยวนี้เล็กเชื่อว่าคน
อืม
ส่วนใหญ่เริ่มรู้แล้วว่าการทักเอ้ยอ้วนขึ้นมะเนี่ย
อืม
อุ้ยสิวขึ้นเหรออะไรมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ เป็น toxic เนาะเอามาพูดค่ะ
อาจจะทำให้อีกคนนึงมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนที่ถูกทักแบบรู้สึกแย่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ แต่เราก็เล็กก็ไม่อยากให้ไปตัดสินใครว่ายังไงครับผมคือ
อืม
อย่างเนี้ยคนที่เขาลงรูปมาหาว่าโบเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เขาอาจจะมีเจตนาที่ดีก็ได้เราไม่รู้เจตนาที่แท้จริงของเขายังไงก็
อืม
แต่ว่าที่น้องตอบกลับไปก็ถือเป็นเรื่องฮาฮา แล้วกันครับผมเพราะน้องก็ตอบว่าอ๋อไม่ได้ท้องค่ะนั่น
แต่ก็ไม่ได้นอยไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ
อุจจาระอะไรเงี้ยก็ตลกดี
<chuckles> อืมก็ไม่ได้มีแบบว่าทักแชตบอกเออนอยก็ไม่ได้นอย
อืม มันเป็นเรื่องของ ชุดผู้หญิงอะเนาะ
ค่ะ
มันก็แบบ ชุดเอยแสงเอยเนี่ย
นั่นนู่นนี่แล้วแต่มุมภาพ
ไม่รู้ตอนนี้หน้าเล็กแบบ ได้
<chuckles>
มันเราก็ไม่รู้ มันก็คือหลายๆปัจจัยครับผมน้องก็สุขภาพดีของน้องก็ถ้านั้นก็ดีที่สุดแล้ว
แล้วนอกเหนือจากสุขภาพดีเขาบอกว่าเออพร้อมจะออกซิงเกิล2เลยหลังจาก ที่แฟนผมน่ารัก12ล้านวิวไปแล้วพี่เล็กค่ะ
18แล้วค่ะตอนนี้ 18 แล้ว
อุ้ย 18 แล้ว ว้าว
ก็รอดูแล้วกันครับผมคือน้องเล็กก็คิดว่าน้องเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ แล้วเราก็เป็นพี่เลี้ยงได้ช่วยเขาแบบว่า
มีบ้าง
เออ
แบบเขาก็ต้องการหลายๆความเห็นเนาะ
ค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ก็มีไปแบบว่า ช่วยเขาร้องเพลงมาหมายถึงว่าไปแบบว่าเวลาเขาจะซ้อมอะไรเงี้ย
ก็มีช่วยบางทีอย่างถ้าเป็นแบบเพลงสากลอะไรเงี้ยก็มีช่วยบ้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าน้องเขาเก่งอยู่แล้วเราไม่มีความรู้เรื่องดนตรี
อืม ค่ะ เออ
ขนาดนั้นอยู่แล้วครับผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่หรอก
แต่เราก็เอาเพลงเขาไปร้องเหมือนกันตามอีเวนต์อะไรเงี้ย
อ่า เพลงมันดังอ่ะ
เออ <chuckles> แล้วโอ้โหแล้วจะออกซิงเกิลใหม่ก็ถือแบบว่าต้องมันก็ต้องเตรียมแล้วเพราะว่าเพลงล่าสุดก็คือทำแบบว่า feedback ได้ดีเลย
คือเล็กอะได้ยินคำชมมาอันนึงเล็กแบบ รู้สึกดีใจแทนน้องมากคือคนที่ชมคือ
ค่ะ
พี่แทนลิปตาเองนี่แหละเขาบอกว่าน้องไม่ใช่นักแสดงที่ร้องเพลงเพราะนะ
ค่ะ
น้องเป็นนักร้องที่ร้องเพลงเพราะ
เราก็เป็นนักแสดงด้วยเออ
เออ ก็เลยดีใจดีใจแทน